อาจารย์บอกให้ฟังในเรื่องของเฮามันเป็นจั่งใดแน่ครับ
มันจำ
ลักษณะลำเรื่องก็สิเป็นวังเวียงคือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับแนวกษัตริย์เฮามาใหญ่แล้วเฮาอย่าน้อยต่ำลง
ครับ
เราต้องสูงไว้แต่ว่าเราเยอะ บทบอยนี้ต้องเข้มข้นบ่อยากให้ผู้อื่นเล่นแทนเจ้าแม่ตอนสุดท้ายแหม
ครับ
เพราะว่าเจ้าสิเล่นได้ดีอีหลีบทตอนสุดท้าย อีหลีมันเป็นตาสร้างพร้อมแล้วก็เป็นตาลิโตนพร้อมแหม สร้างเผาอันนั้น สร้างอันนั้นน้องสาวมาเป็นอัน ไปฆ่าศัตรูศัตรูพระแม่นพระเอกบัดนี้นางเอกกับพระเอกเขาก็ไปมักกันนั่นตัวเนาะ
อืม
มักกันจนมีลูกนำกันบัดนี้ผู้เมียก็บ่กล้าฆ่าผัวผู้ผัวก็บ่กล้าฆ่าเมียเด้เพราะว่าพระเอกกับตัวโกงนี่เป็นศัตรูกันพร้อม
อืม
เป็นศัตรูกันบัดนี้คันสิฆ่าก็ฆ่าบ่ได้บัดนี้ผู้นี้ป๊าดมันซึ่งบ่กล้าฆ่าแท้บ่กล้าฆ่าน้องสิไปฆ่าผัวบัดนี้
อืม
นำไปเอาฆ่าก็ฆ่าที่แรกน้องมาสิวางยาพิษน้องเลยบ่วางบัดนี้ไปหาผัว จกมีดออกมาล่ำขึ้นว่าสิอันนั้นฆ่าผัวไห้เก๊กขึ้นเลย
อืมเสียสติติ
บ่ไห้คือเฮ็ดบ่ลงนี่แหม
อ๋อ เออ
คือว่าสมมุติว่าก่อนว่า จับมือข้าจับมีดข้างว่าสิเราฟันผัว <laughs> ไห้เลยสิแม่ไห้แล้วก็กอดผัวนี่แม่คืออาการของมันจะทำผัวไม่ลง
ห้อง
คนอยู่นำกันคุกคีกันบัดนี้ทางนั้นไผแม่นอ้ายบัดนี้
อืม
ผู้อ้ายมาเห็นผู้อ้ายมาเห็น มึงสิเอาไผระหว่างอ้ายกับผัว
อืม
บ่ได้กูแค้นบักอันนี้หลายเหลือเกินบักขวัญเมืองกูแค้นมันคัก บัดนี้ก็เลย สั่งให้ทหารฝ่ายเจ้าของเนี่ย เอาจับเทิงน้องเทิง พระเอกอ่ะเทิงน้องเขยนั่นน่ะจับออกไปนอกบ้านนอกเมืองนอกป่า จับออกไปแล้วบัดนี้ไปมัด ขึ้นกองฟ้อนกองฟ้อนขึ้นเก็บฟืนยังมาขึ้นเผาสิเผา
อืม
บัดนี้พอพญาเมืองนั้นออกมาเห็นบัดนี้ออกมาเห็นก็เลยสั่งอำมาตย์ทั้งนั้นคือกัน จับ บักโตโกงนี่บักอารยัตนี่ มัดไว้มัดศอกมัดเข้าพวกทหารมัดมันไว้หมดเลยเอามันไปคืนแทน
ผมชื่ออารยันบ่
อารยัน เอามาคืนแทน เอามาคืนกองฟ้อนแทนบัดนี้ให้ได้บัดนี้ ให้ขอน้องขอร้องน้องได้ว่าซอยอ้ายนี้อ้ายบ่เคยทำผิดหยังจักเที่ยเป็นหยังสิมาเผาอ้ายทั้งเป็นบ่คือติว่าคนสิเผาทั้งเป็นมันบาปมันกรรมแหมตอนนั้นเจ้าของบ่คือเห็นเจ้าของเว้าเขานะแหม
อืม
ที่มันจะเป็นการกลับกันเลยก็คือตอนทำเขาน่ะ ว่าเราทำถูกแต่พอเขาจะมาทำกับตัวเองนี้ทำไมถึงว่า
รับได้
ข่อยบ่ได้เฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรหยังมาก่อนจะมาเฮ็ดข่อยจังซี่จังได๋บ่รู้ตนข่อยแท้เอาไปเอามาก็เลยเป็นคนเสียสติ เสียสติขอร้องน้องให้ซอยซอยอ้ายเนี่ยล่ะขอร้องนางเอกให้ซอยพระเอกก็รู้ตนซุนั้นก็รู้ตนว่าเป็นจังซี่แล้วมันเป็นจังซี่แล้วก็บ่จำเป็นต้องนั่นดอก
ผมนี่อารยันนี่เป็นอ้ายนางเอก
เป็นอ้ายนางเอก
เป็นอ้ายนางเอกไปคุ้มเขาขาผัวเพราะว่า
ไม่มี
เป็นคู่อริกันมาแต่ใด
แมนไม่มีพ่อมีแม่คือเมืองสองเมืองนี้แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นศัตรูกัน
โอ้ว่างแผนให้น้องเจ้าของเขาไปบัดนี้ไปเลยไปได้กันกับ
แมน
เขาเลยไปมากัน
เขาเลยไปมักกันอีหลี
เขาไปมากันเขาเลยไปมากันอีหลี
เออ
มากันอีหลีจนตั้งท้องน้อยๆแล้วบัดนี้สิเผาเทิงผัวเทิงเมียเขาเทิงลูกน้อยในท้องเขาก่อกองฟ้อนขึ้น
อ๋อ
ตอนสุดท้ายน่ะ ทอกองฟ้อนขึ้นบัดนี้สุดท้ายมาบัดนี้เขาเลยมาจับหมู่เจ้ามัดไว้มัดโซ่มัดตวนไว้เขาสิเอาหมู่เจ้าขึ้นเผาแทน
ผมมัน ตัดเล่นเรื่องอามันที่ว่าล่อเมียเขามาแล้วบังคับเมียเขาไปขอเมืองเนี่ย เรื่องนั้นก็คนก็สั่งคักเด้เรื่องอามันน่ะ
แต่เรื่องนี้เขาสิคิดว่าจากสุดท้ายเขาสิสร้างซึ่งเขาสิหัวคนเจ้าเป็นบ้า
แต่ว่าบทเป็นบ้าผมเคยเล่นอยู่เด้
มันเป็นบ้าแหละมัน
เคยเล่นอยู่
เพราะว่าเขียนเป็นแนวทางไว้ให้อยู่ให้แม่ใหญ่บึงตอดนำ
เบิ่งก็ต้องไปกับผมผู้อื่นไปกับบ่คือ
แม่น มีคู่ขาเจ้าก็คือบึงเพราะว่าเราสิไปได้ดี ก็เลยว่าเอามาอ่านภาพคนเนาะบ้างขนาดเราเขียนเราจินตนาการยังแค่นี้
ครับ
ถ้าหมอลำเขาเอาไปเล่นล่ะ เขาตีบทแตกๆแล้วนะ
คันแม่นสมัยก่อนบ่คนบ่ฟ้าวน้ำเตยคือสิคักเนาะแต่ว่าผมสิแต่ละปีแต่ละเรื่องผมสิหาโอกาสแบบอัดเอาแต่เฉพาะแบบจัดอยู่บ้านแล้วก็บ่ต้องเน้นเตยจังซี่แหมครับ
อืม อ่า อ่า แม่น อ่า
ให้คนได้เบิ่งเรื่องนี่ผมเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้มีผลงานไว้ใน YouTube
ครับโอ้คนเขามาหลายตัวนี้มัน104 111 ล่ะ
ของเฮาจักคนได้
โอ้ยมาไกลกันแท้
4,500
ป๊าด
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งก็สิมาติดตามอาจารย์คือเก่า
เนาะ ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องทางบอยศิริชัยแอนอรดี
ครับ อันนี้ก็คือ เข้าโค้งเรื่องประมาณนี้นะครับผมก็คือสิได้เป็น นี้บ่มุมตัวลายดอก มันก็เหมือนไว้เล่นพระเอกแล้วล่ะผม
บ่แม่นเจ้าก็เล่นพระเอกได้อยู่แต่ว่าคันเจ้าไปเล่นตัวอื่นเพราะว่าเจ้าเคยเล่นแบบนี้มาแล้ว
มันก็นำเรื่องบ่ได้
มันไม่ใช่พระตัวโกงทุกวันนี้มันไม่ใช่ตัวโกงที่น่าเกลียด
ครับ
เป็นตัวโกงที่ น่ารักและก็เป็นร้ายอยู่แต่ว่าบ่แม่นร้ายแบบจนว่าคนบ่เห็นใจ
อืม
ร้ายมีเหตุผลเขาฆ่าพ่อเด้แม่นบ่สองเมืองนี้เขาพระเอกนี่ฆ่าพญาปัจฉิมตายแม่นบ่พญาปัจฉิมในเมืองปัจฉิมนครเนี่ยฆ่าตายแล้วบัดนี้มันก็ลูกเนี่ยมันก็ต้องมีความแค้นบัดนี้ก็ของไปสู่รบยังถูกฟันกลับขึ้นมาบาดแผลได้รับบาดเจ็บมา บัดนี้มันบ่มีแนวใดมันต้องมีแผนก็คือเอาน้องสาวนี่ล่ะไปเป็นเครื่องมือก่อนล่อก่อน
อืม
ไปล่อกันเจ้าของไปนี่ของบาดเจ็บอยู่กูบ่สามารถที่สิไปฆ่าได้ คันบ่ฮักอ้ายมึงก็ต้องไปเฮ็ดจังได๋วางแผนจังไดก็ได้ที่สามารถฆ่าบักอันนี้มันตายหนีจากชีวิตกูให้ได้จังซี่นะ
กองพระจันทร์
ฮะมันไม่ชัดเหรอ
จัดมา
เหรอ ชัดไหม
ชัดมาก
ชัดครับ
เตี้ย เตี้ย โอ้ ถ้าชัดมากก็ส่งดาวให้หน่อยครับคุณแอนอรดีเว้ย
อ้าคือของ
เอาละครับพี่น้องบัดนี้ก็สิขึ้นไปเอากลอนลำแล้วก็จังคอย มาพบกันอีกถ้ามีเวลานะครับมาไลฟ์สดใหม่ครับผมโอเคครับขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
มาเฮ็ดจังซี่
นี่แหละครับพี่น้องเข้าคงเรื่องลำเรื่องใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยกับซอแอนที่มื้อนี้เพิ่นเดินทางไปเอาก่อนลำกับอาจารย์นะครับโอ้ถือว่า ฟังต้นเรื่องนะครับฟังข่าวๆนี่ก็เป็นตะมวนเป็นตาสนุกเราได้พี่น้องรอติดตามบนเวทีรับรองว่าบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับบอสบอยก็พร้อมที่สิ แสดงนะครับพร้อมที่สิ นำศิลปะวัฒนธรรมนะครับบอสบอยบอกนี่บ่ทิมนะครับลำเรื่องต่อก่อนแม่นจังใดก็บ่ทิมยังถือว่าเป็นเอกลักษณ์ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของหมอลำ เพราะว่าชื่อคณะบอสบอยก็บอกว่ากับคณะหมอลำ คันบ่มีลำเรื่องมันก็บ่แม่นพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ในสัดส่วนที่มัน พอเหมาะในสัดส่วนที่มันบ่น้อยเกินไปบ่หลายเกินไปปรับเข้ากับตามยุคตามสมัยฝากแฟนคลับรอติดตาม รอติดตามสำหรับลำเรื่องนี้บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในปีที่8เด้อพี่น้องเด้อ